บายดีพี่น้องป้องปายเชื้อสายโลหิต ญาติมิตร ผูกพัน ฉลาดนักปราชญ์ สุผู้สุคน อยู่ดีมีสุข อย่าเจ็บ อย่าไข้ แล้วก็อย่าทุกข์ ให้รวยๆ ครับ สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกัน ไป เห็นบ่นี่ เฮ็ดหยังนี่ เคยเห็นบ่ ไข่ซื่อๆ นี่ โอ้ย ไหม้ก่อน
เดี๋ยวบ่ติดหรอก
ครับ นี่คือการทอดไข่ดาว ลงไป จากเชฟสาครับ เชฟสาดากจื้น เป็นไง เป็นตากินบ่ เฮาเอาพุ้นละ แปะใหม่พุ้นละ เมนูนี้พิเศษพิเศษครับผม กินบักเกียบใหม่ สิมีสองเมนูครับมื้อนี้ คือไข่เจียว ไข่เจียว หรือเจียวไข่ ก็ยำไข่ดาว สิตำซะตั๊วบาดนี้ ว่าซั่นนะ ตำ ตำเข้าไป โอ้โห ครกกับสากหัวควยเหลือเกิน เอาลงไป เอาลงไป ครับ นี่คือเมนูที่ตั้งชื่อกันมาใหม่ครับ ไข่ละยำ
ยำละไข่
ไข่ละยำครับ คอยชมตอนต่อไป นี่คือ
คนละยำ
ไข่ครับ อันนี้ไข่ละยำ ร่วมกันเป็นไข่ละยำ
คนยำไข่
สนว่า เดี๋ยวค่อยปรุง เสร็จครับ ออกมาจากกระทะก็สิเป็นรูปหน้าตาจั่งซี้ล่ะ อันนี้ไข่เจียว อันนี้ยำ
คนละยำ
ไข่ละยำ โอเค เอาส่ำนี้ละ
ถ้าจะซื้อเป็นแฟนได้ไหมล่ะ
ได้ใบหนึ่ง พอบอก 32
สำหรับคลิปนี้ บายดี เป็นจั่งใดครับ ก็ถือว่าก็คงสิได้แนวทางที่ดีๆ ที่เฮ็ดไปเนาะ แนวอยู่แนวกินนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อากาศก็บ่ค่อยอำนวย เดี๋ยวก็ฮ้อน จักหน่อยก็หนาว เป็นบ้าในโลกเฮาก็ได้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผู้ข้านี่เด้อ ยายสาดากจื้นกับทีมงานครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณขอบคุณ ติชมมาได้ครับ ใต้เพจครับ ขอบคุณครับ